สวัสดีค่ะ อากิค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเพื่อนชีสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอากิก็จะมาพูดเกี่ยวกับแฟชั่นของญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ทุกคนทุกคนชอบอนิเมะกันไหมคะ ตอนที่ดูอนิเมะเนี่ยรู้สึกว่าตัวละครในอนิเมะแต่งตัวกันน่ารักมากๆเลยค่ะ ใช่ไหมคะทุกคนน่ารักเนาะทุกคนเคยคิดอยากจะแต่งตามกันไหมคะอากิก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่อยากจะแต่งตามและทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าแฟชั่นอนิเมะเนี่ยที่ตัวละครแต่งตัวน่ารักน่ารักคือแฟชั่นอะไรนะ และตอนนี้ค่ะทุกคนทาง Netflix ก็มีเรื่องนี้มา เรื่อง One Upon Cry ค่ะ เรื่องนี้ก็คือติด top อันดับสองของ Netflix เลยนะคะทุกคน อากิดูเรื่องแล้วเนี่ยหลงใหลในแฟชั่นของเรื่องนี้มากๆเลยค่ะทุกคน แบบโคตรสวยเลยอะแฟชั่นของเรื่องนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์มากๆ อากิดูไปแล้วก็ว้าวไปทุกฉากเลยค่ะทุกคน สวยทุกชุดเลยเนาะ อยากใส่มากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อากิก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับแฟชั่นญี่ปุ่นกันบ้าง เอาล่ะ อิคิมาโชแฟชั่นแรกนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักดีนะคะกับแฟชั่นโลลิต้าค่ะ โลลิต้านะคะได้รับอิทธิพลจากเสื้อผ้าของเด็กในยุควิกตอเรียค่ะ หรือรู้จักกันดีกับเสื้อผ้าในยุคโรโรโคค่ะ และทุกคนรู้ไหมคะว่าโลลิต้าเนี่ยมีหลากหลายประเภทมากๆเลยนะ เอาละค่ะ ไปรู้จักกับชุดโลลิต้าประเภทแรกกันเลย ประเภทแรกนะคะ หลายคนน่าจะรู้จักดีนะคะสวิสโลลิต้าค่ะสวิสโลลิต้านะคะก็จะเน้นดีไซน์เป็นแบบของเด็กค่ะทุกคน แล้วก็จะมีความเป็นแฟนซีของชุดนั่นเองค่ะ ใช้สีโทนอ่อนๆในการออกแบบแล้วก็จะเป็นโทนหวานๆนะคะ จะเน้นรูปลักษณะดีไซน์เหมือนเด็กค่ะ ชุดจะประกอบด้วยสีพาสเทลลวดลายอื่นๆ ที่มีสีสันสดใส ลูกไม้ โบ ริบบิ้น เพื่อเน้นให้ดูดีไซน์น่ารักน่ารักค่ะ ต่อไปนะคะโกธิกโลลิต้าค่ะ แฟชั่นโกธิกโลลิต้านะคะ ก็จะผสมผสานกับโลลิต้าค่ะ แต่ว่าแฟชั่นนี้นะคะก็จะออกเป็นโทนสีมืดนิดนึงค่ะ แนวการออกแบบนะคะ ก็จะไม่เหมือนแฟชั่นโลลิต้าอื่นๆค่ะ บอกเลยว่าเท่มากๆค่ะ ต่อไปนะคะคลาสสิกโลลิต้าค่ะ คลาสสิกโลลิต้านะคะ ก็จะเป็นแฟชั่นที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ยังมีความน่ารักน่ารักของโลลิต้าอยู่นะคะ ซึ่งจะเน้นเป็นสไตล์บาโรสและโครัสค่ะ มีความเป็นผู้ใหญ่ค่ะ มี pattern ที่เล็กปราณีตแล้วก็เรียบๆค่ะ และชุดของโทนนี้นะคะ ก็จะออกเป็นแนวคลาสสิกค่ะทุกคน แล้วก็รวมไปถึงการออกแบบของชุดนะคะ ชุดนี้นะคะก็จะมีโทนสีที่ drop ลงมากว่าโกธิกโลลิต้าค่ะ เพื่อให้ความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะพังโลลิต้าค่ะ ทุกคนรู้จักพังกันไหมคะ แฟชั่นนี้นะคะก็คือการนำแฟชั่นพังและแฟชั่นโลลิต้ามา mix กันค่ะทุกคน ตัวอย่างเช่นนะคะ การใช้ผ้ารุงรัง สายโซ่ ผ้าสกรีนลาย ผ้าตารางการหมากรุก และการทำผมสไตล์สไตล์เท่ๆค่ะทุกคน ต่อไปค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ และก็ยังมีวาโลลิต้าอีกด้วยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะวาโลลิต้านะคะก็คือการจะนำเอากิโมโนนะคะ หรือว่ายูกาตะนั่นเองมา mix กับโลลิต้าค่ะ สไตล์นะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นกิโมโนค่ะทุกคน และด้านล่างนะคะ ก็จะมา mix กับโลลิต้าให้เป็นสไตล์เรียบๆแล้วก็สไตล์น่ารักน่ารักค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่ามีหลายสไตล์มากๆนะคะ ก็สามารถมาประยุกต์แล้วก็มา mix กันได้นะคะ เฮ้ยทุกคนแฟชั่นโลลิต้าเนี่ยน่ารักทุกชุดเลยค่ะ อยากจะใส่ทุกชุดเลย และต่อไปนะคะก็จะมาแนะนำแฟชั่นที่กำลังฮิตในไทยอยู่ตอนนี้ค่ะ แฟชั่นแรกเลยค่ะที่อากิใส่อยู่นั่นเอง นี่ เรียกว่าเรียวซังกะตะค่ะคำว่าเรียวซังกะตะค่ะ แปลว่าสไตล์ที่ mass เกินไป เป็นคำที่ใช้เรียกผู้หญิงที่แต่งตัวแนวหวานจนเกินไปค่ะ ส่วนมากนะคะก็จะมีการ match เป็นเสื้อเชิ้ตค่ะ แล้วก็กระโปรงสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตกแต่งด้วยนาน่ารักน่ารักหรือว่าโบน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ นะคะก็จะออกเป็นโทนสีชมพู สีขาว สีดำ แล้วก็สีเทาค่ะ แบบนี้ค่ะทุกคน น่ารักไหมคะ แบบมีความเป็นตุ๊กตาเล็กๆน้อยๆ เออ แฟชั่นที่ตรงข้ามกับเรียวซังกาตะนะคะ ก็คือแฟชั่นจิไรเคค่ะ แฟชั่นจิไรเคนะคะ ก็จะแต่งตัวเหมือนเรียวซังกาตะเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นสไตล์ชุดสีดำค่ะทุกคน และแฟชั่นสุดท้ายที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ อากิว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักค่ะกับแฟชั่นยุค เก้าสิบ กับสาวเกลนั่นเองค่ะ สาวเกลนะคะ เป็นแฟชั่นที่นิยมในญี่ปุ่นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ได้เลียนแบบมาจากแฟชั่นตะวันตกค่ะทุกคน โดยสาวเกลนะคะก็แต่งตัวเซ็กซี่ค่ะ เปรี้ยวจี๊ดกว่าแฟชั่นอื่นๆค่ะ ส่วนมากนะคะสาวเกลนะคะ ก็จะย้อมเป็นผมสีบลอนด์ค่ะ บลอนด์ยาวค่ะทุกคน แล้วก็จะทำเล็บยาวๆสวยๆสีสันสดใสเลยค่ะ ส่วนมากนะคะ สาวเกลก็คือวัยนักเรียนค่ะ ก็จะใส่กระโปรงสั้นๆค่ะ เพื่อให้ความเซ็กซี่นั่นเองค่ะ ตอนที่อากิอยู่ญี่ปุ่นนะคะ อากิก็เคยลองแต่งเป็นสาวเกลนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้สีบลอนด์ไง ก็เหมือนไหมนะ ลองดูค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน บอกเลยว่าแฟชั่นของญี่ปุ่นเนี่ยน่าสนใจทุกแฟชั่นเลยใช่ไหมล่ะคะ และตอนนี้นะคะก็ยังได้เห็นแฟชั่นแบบนี้ตามอากิฮาบาระหรือว่าชินจูกุนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ไทยก็เริ่ม mass ขึ้นมานะคะ อากิก็คือเห็น TikToker หลายคนที่มาแต่งแนวโลลิต้าค่ะ น่ารักมากๆเลย เอาละค่ะ บอกเลยว่าแฟชั่นญี่ปุ่นเนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าใครอยากดูก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ชอบก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย